สวัสดีครับ ลัคกี้ ยูสคาร์ รถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Fiesta หนึ่งจุด หก S Sport คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโล ใช้ สอง ระบบเบนซินและแก๊ส LPG เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวย เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพันแปดร้อย บาท ราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่เลียบทางด่วน รามอินทราลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ